วิธีที่สามก็คือการหารสั้นนะคะ อ่า ตัวอย่างที่ใช้เอาเป็นว่าครูใช้ตัวอย่างเดียวกันกับวิธีที่สองแล้วกันนะคะ เมื่อกี้ก็คืออะไร หาคอรนอของ สิบแปด สามสิบ แล้วก็ สามสิบหก ใช่ไหมคะ ข้อเมื่อกี้ อ่ะ ตัวอย่างที่ ที่ห้าของวันนี้ นะคะ การหารสั้น หาคอรนอ ของ สิบแปด สามสิบ และ สามสิบหก นะคะ วิธีทำก็เหมือนเดิม การหารสั้นกับหารยาวเครื่องหมายมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเป็นการหารยาวเนี่ยเราจะใช้เครื่องหมายหารยาวเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหารสั้นเราจะใช้แบบนี้ นี่คือยาว อันนี้คือสั้น นะคะ อ่ะ มาดูวิธีทำการหารสั้นปึ๊บ ตัวที่เราต้องการหาเนี่ยนะคะ จะอยู่ข้างในเครื่องหมายการหารสั้น ตรงนี้ก็เป็น สิบแปด สามสิบ แล้วก็ สามสิบหก นะคะ เราจะต้องหาตัวที่มาหาร สิบแปด สามสิบ แล้วก็ สามสิบหก ให้ลงตัว โดยจำนวนที่จะมาหารตรงนี้นะคะ จะต้องเป็นจำนวนเฉพาะ นะคะ เป็นจำนวนเฉพาะ นะคะ ที่สามารถหาร สิบแปด สามสิบ แล้วก็ สามสิบหก ได้ลงตัว ทีนี้เราดู สิบแปด สามสิบ สามสิบหก สามตัวนี้เป็นจำนวนคู่ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าถ้าเป็นจำนวนคู่นะคะ ให้เราเอาเลขอะไรหารได้เลยคะ เลขสอง หารได้เลย สองก็เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้ว ถูกไหม อ่ะ ทีนี้ สอง หาร สิบแปด ได้เท่าไหร่คะ สองคูณอะไรไม่เกิน สิบแปด ก็คือคูณเก้า เราก็จะได้เก้า ถูกไหม สองคูณอะไรไม่เกิน สามสิบ สองหาร สามสิบ ก็คือ สิบห้า ใช่ไหมคะ สองหาร สามสิบหก ได้เท่าไหร่คะ สิบแปด ใช่ไหม อ่า เราก็จะได้ออกมาปึ๊บ ก็เป็นไงคะ หารต่อไปอีก อืม หารต่อไปอีก อะไรหารได้อีกคะ ที่สามารถหารทั้ง เก้า สิบห้า แล้วก็ สิบแปด ได้ มันน่าจะเลขอะไรนะ ตอกติ๊ก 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 ตอก อ่ะ เลขสาม ซึ่งสามก็เป็นจำนวนเฉพาะถูกไหมคะ สามหารเก้าเหลือ สาม สามหารสิบห้าเหลือห้า สามหารสิบแปดเหลือหก ถูกไหม อืม ปึ๊บ ก็ใส่เหมือนเดิม นะคะก็จะได้สาม ห้า หกทีนี้ในการหารสั้นนะคะนักเรียน วิธีต่อไปก็คือขั้นตอนต่อไปก็คือหาเลขอะไรที่สามารถหารสาม ห้า หกได้ลงตัว คือจะรู้จากตรงนี้นี่คือมันมันไม่ไม่ไม่มีถูกไหมคะแต่มันจะมีอยู่หลักหนึ่งอีกว่า ถ้ามีการหาครณสามตัวนี่นะคะถ้าสมมุติว่าเราหาตัวหารแล้วมันหารสามตัวเนี่ยไม่ได้ อนุโลมให้ได้ว่าขอว่าอย่างน้อยเลขตัวนั้นจำนวนตัวนั้นที่มาหารขอให้หารได้อย่างน้อยสองตัว อย่างเช่นสาม ห้า หกเนี่ย ถ้าสมมุติครูจะเอาสามมาหารตรงนี้ถูกไหม สามหารสามได้สามหารห้าไม่ได้แต่หารหกได้ไหมได้เพราะฉะนั้นอย่างน้อยถ้ามันหารได้สองตัวเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนั้นมาเป็นตัวหารได้นะคะ ส่วนเลขห้าเราก็ยังคงไว้เหมือนเดิมแต่อย่างน้อยต้องสองตัวนะตัวเดียวไม่ได้นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นครูจะใช้สามเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสามหารสามได้หนึ่ง สามหารห้าไม่ได้เราก็เป็นไงคะตั้งไว้เหมือนเดิมสามหารหกตรงนี้เท่าไหร่ อ่าเหลือสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว มีอะไรหารได้อีกไหม ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะห้าก็เป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบ อืมเราก็จะได้คำตอบ ครน ของ สิบแปด สามสิบ สามและ โทษนะคะเราจะใช้คำว่าและ สามสิบหกคือ คืออะไรเราก็เอาข้างหน้าตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาคูณกัน คือสองคูณ อ่ะไล่ตัวน้อยก่อนคูณสอง คูณอะไรคะคูณสามคูณสามคูณ ห้า หนึ่งเราไม่เขียนนะคะเพราะว่าเลขอะไรคูณหนึ่งก็คือได้เลขนั้นจำนวนนับใดคูณหนึ่งเราก็จะได้จำนวนนับนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่เขียนนะคะเท่ากับ สองคูณสองเป็นสี่ใช่ไหมคะสี่คูณสามได้สิบสอง สิบสองคูณสามได้สามสิบหก สามสิบหกคูณห้า หกห้าสามสิบ หกห้าสามสิบ ห้าสามสิบห้าเป็นสิบแปดเพราะฉะนั้นเราจะได้เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ที่เราใช้โดยวิธีการแยกตัวประกอบ คำตอบก็เป็นไงคะเหมือนกันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการหารคำตอบมันก็จะต้องเหมือนกันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการไหนก็ได้นะคะเพราะว่าคำตอบที่ได้มันก็จะเหมือนกันอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวครูยกการหารอีกสักหนึ่งตัวอย่าง มีกระดาษอีกไหมคะ มีกระดาษหมดแล้ว อีกหนึ่งตัวอย่าง อืม ตัวอย่างที่หก อืม ตัวอย่างที่หก ของอะไรดี หา ครนของ เก้า ยี่สิบห้า และ สี่สิบห้า วิธีทำ ยังอยู่ในวิธีการหารสั้นอยู่นะคะ อืม ก็ใส่เครื่องหมายการหาร อย่าไปสับสนเครื่องหมายหารสั้นกับหารยาวนะ เก้า ยี่สิบห้า แล้วก็สี่สิบห้า อืม ทีนี้เราก็มาหาตัวเลขว่าตัวเลขอะไรที่มันสามารถหารได้ทั้ง เก้า ยี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบห้า ลงตัว แต่ถ้ามันหารได้ทั้งสามไม่ลงตัว เราก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งได้นะคะ เลือกเอาไม่ใช่เลือกสามารถที่จะเลือกได้โดยที่อย่างน้อยสองตัวที่มันสามารถหารได้ อะไรดี ครูใช้เป็นห้าได้ไหมคะ ห้าหารเก้าไม่ได้จริงๆ แต่มันหารยี่สิบห้ากับสี่สิบห้าได้ถูกไหม เพราะครูบอกแล้วว่าอย่างน้อยสองตัว อ่ะ เพราะฉะนั้นห้า ตั้งห้าก่อน ห้าหารอะไรได้เก้า ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราดึงเก้ามาเหมือนเดิม ห้าหารห้าหารยี่สิบห้าได้ห้า ห้าหารสี่สิบเก้าก็ได้เท่าไหร่คะ ได้เก้า ถูกไหม อ่า พอได้เก้าปุ๊บหารต่อ ถ้ามันยังหารได้อีก หาตัวหารร่วมได้อีก ต่อไป เก้า ห้า เก้า แน่นอนเลขอะไรที่หารได้คะ ก็คือเก้า ถูกไหม เก้าหารเก้าเหลือหนึ่ง หารห้าได้ไหม ไม่ได้ ตั้งเอาไว้เลย ได้หนึ่ง มีอะไรหารได้อีกไหมคะ ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นจบอยู่ตรงนี้ นะคะ ทีนี้เลขข้างหน้าที่เรามาหารจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเฉพาะ ทีเดียวก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าตัวไหนที่มันสามารถที่จะเอาจำนวนเฉพาะมาหารได้ เราก็เลือกตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะ นะคะ แต่ว่าบางข้อหรือบางกรณีเนี่ยเราจะหาจำนวนเฉพาะมาเนี่ยมันก็คือไม่ได้ เพราะฉะนั้นครน ของเก้า ยี่สิบห้าและ สี่สิบห้าคือคืออะไรคะ หนึ่งเราจะไม่เขียนนะคะก็คือห้าคูณห้าแล้วก็คูณเก้า โอเคไหม ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณเก้า เก้า ห้า สี่สิบห้าใส่ห้าทดสี่ เก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกสองเป็น ยี่สิบ อ่ะสิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสองเพราะฉะนั้นนะคะครน ก็คือ สองร้อยยี่สิบห้า โอเค เรียบร้อยนะคะนี่คือการตั้งหาร ก็ถ้าไม่เข้าใจก็คือถามมาในไลน์ได้นะคะหรือว่าจะทักส่วนตัวคุณครูก็ได้นะคะได้ตลอดเวลา โอเคนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนมีความสุขกับการทำงานการทำการบ้านมาส่งนะคะ สวัสดีค่ะ